ความอันพากเพียร สู่วันเกษียณอันภาคภูมิ คุณครูพวงพยอม ณ ลำปาง เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2496 อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา การศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนเทศบาล 3 หล่ายอิงราษฎร์บำรุง จบชั้นมศ.3 จากโรงเรียนสตรีพะเยา จบปกศ.ต้น วิทยาลัยครูเชียงใหม่ จบชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บางแสน และมหาวิทยาลัยรามคำแหง และจบระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รับราชการครูเมื่อ 19 พฤษภาคม 2519 อายุราชการ 37 ปี 5 เดือน คุณครูพวงพยอม เคยได้เป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ดีเด่นของสำนักงานเขตบางซื่อ และสำนักการศึกษา เคยเป็นกรรมการตัดสินกีฬาบาสเกตบอล วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส เปตอง ของกีฬากรุงเทพมหานคร คุณครูพวงพยอมเคยเป็นโค้ชบาสเกตบอล วอลเลย์บอล และเทเบิลเทนนิส ได้แชมป์ 3 สมัยของกีฬากรุงเทพมหานคร เคยเป็นอาจารย์พิเศษสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาวิชาเทคโนโลยีทางการศึกษา คุณครูพวงพยอมเป็นผู้ที่รักครอบครัวและรักการท่องเที่ยว คุณครูพวงพยอม ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนอำนวยกนกศิริอนุสรณ์เมื่อปี 2552 เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รอยยิ้มและมิตรภาพดีๆที่มีให้กันเสมอมา ไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึง คุณครูพวงพยอม ณ ลำปาง คุณครูที่รักของพวกเรา